สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเลิกเป็นเพื่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นที่เรียกว่า Unfriend เพื่อนนะครับ ใน Facebook ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของเพื่อนนะครับที่เราจะต้องการ Unfriend กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นในส่วนของเพื่อนคนนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของเพื่อนกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของจุด 3 จุดกันนะครับ หลัง แท็บบาร์ข้อความกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกการตั้งค่าโปรไฟล์กันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนนะครับ ที่จะอยู่ทางด้านบนนะครับ ก็ตอนนี้สังเกตนะครับว่าก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่นะครับ ก็ให้เราคลิกกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ สักพักนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ ด้านล่างแสดงลงมากันนะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกกัน หลากหลายกันนะครับ หลังจากที่ pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่เลิกเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกเลิกเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ pop up นะครับ แสดงขึ้นมา อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อสอบถามเราว่าเราต้องการที่จะ ยกเลิกเพื่อนคนนี้หรือ unfriend เพื่อนคนนี้ไป หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกหรือ unfriend นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ยืนยันกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกยืนยันกันเสร็จเรียบร้อยครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการยกเลิกในส่วนของเพื่อนหรือ unfriend เพื่อนของเราออกจาก Facebook ของเราไปนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในหน้าของการตั้งค่าโปรไฟล์ของเพื่อนนะครับ เมื่อเรากลับเข้ามาในหน้าของไฟล์ของเพื่อนนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จากสีน้ำเงินน้ำเงินเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีขาวกันแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการ ยกเลิกหรือ unfriend เพื่อนใน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ STE IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ